สบายดีทุกคนทักทายสบายดีพี่น้องปกปายเนาะช่วงนี้อาจจะบ่เห็นเฮาอ่าคอยลงคลิปเนาะทุกคน เป็นหยังเฮาจังบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าช่วงนี้เวียกเฮาหลายพี่น้องเฮาก็จะเลยว่า มีโอกาส เนาะมีโอกาสแต่ไลฟ์สดในช่วงที่เฮาว่างว่าง่ายๆพี่น้องเนาะ ช่วงที่เฮาเลิกเวียกหรือว่าเฮ็ดเวียกตอนค่ำๆส่วนโอทอก โอ ที ประมาณนี้นะเฮ็ด โอ ที ก็เฮ็ดบ่แม่น โอ ที นะดอกเฮาเอาเวียกมาเฮ็ดอยู่ที่ห้องของเฮาเองหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบ ให้เวียกเฮามัน เฮ็ดได้หลายๆช่วงนี้พี่น้องส่วนเพราะว่า เป็นช่วงงานยุ่งพอเริ่มต้นปีใหม่ปีนี้เนาะ เริ่มต้นปีใหม่ก็ได้เวียกหลายเลยนะพี่น้องนะสำหรับปีสองพันสิบสี่ ที่เข้ามาถึงในในอ่ามื้อปีนี้ก็ได้ เวียกหลายนะพี่น้องต้องหวังว่าเงินก็สิหลายคือเวียกแน่ <laughs> เพราะว่าเฮาก็ ช่วงนี้ก็ คุ้นเคี้ยวหรือว่าเร่งรีบในการทำงานให้มันเสร็จตาม อ่าเป้าหมายก่อนนะทุกคนเนาะที่ได้เฮาก็สิได้ไลฟ์สดทุกวันเนาะช่วงสองทุ่ม เนาะช่วงสมัครไลฟ์สดเขาจะไลฟ์ทุกวันนั่นแหละเขาจะไลฟ์ช่วงสองทุ่ม พี่น้องท่านใดที่เขาอ่ามาติดตามชมคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมนะพี่น้องนะ ช่วยให้กำลังใจสายลมทางไลฟ์สดในทุกวันเลยทุกคนเด้อช่วงทุ่มสองทุ่มเราจะมาส่งสองทุ่มทุกวันพี่น้องเนาะ จะได้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจในไลฟ์สดของเขาเนี่ย ช่วงสองทุ่มทุกวันจะทุกคนจะจะได้ก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆทุกคนมาแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮาเป็นหยังจังบ่ได้ลงคลิป เป็นหยังจังอ่า ได้แต่ไลฟ์สดก็ยังจะว่าเฮาบ่ได้ลงคลิปก็ยังว่าเฮาบ่ได้ไปทางไหนบ่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปเลยช่วงนี้นะเนาะมีแต่ว่าเฮ็ดเวียกอย่างเดียว แล้วก็มีโอกาสจะไลฟ์สดช่วงสองทุ่มเท่านั้นพี่น้องเนาะแล้วก็หรือว่าบางยามว่างๆว่าไงซะนะช่วงว่างๆก็คือช่วงเที่ยงช่วงอ่า พักเวียกว่าไงซะพี่น้องช่วงพักเวียกเขาจะได้ไลฟ์สด ประมาณนั้นประมาณนั้นนะทุกคนเนาะจะได้ก็อย่าลืมพี่น้องที่เข้าติดตามชมคลิปนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจเฮาแน่แต่ได้รับการแจ้งเตือนจากการไลฟ์สดกันเลยนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบก่อนพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เองสิจบก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี